ทีนี้มีภาพอยู่ภาพหนึ่งเดี๋ยวจะชวนกันดูนะคะภาพนี้เขาบอกชาวบ้านขนหัว
ครับ
อืม
ลุกเลยในงานศพของผู้ชายคนหนึ่งปรากฏว่าพอถ่ายภาพอยู่ถ่ายภาพไปติดแขนแขนใครก็ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เลยและเขาคิดว่าเป็นแขนของ
อืม
คนที่เป็นศพที่ทำศพอยู่เนี่ยแหละค่ะ
แขนนี้ใหญ่นะแต่แขนแขนซ้ายมันจะเล็ก
เออนี่เรื่อง
สังเกตดู
เออ
แขนขวาจะใหญ่แขนซ้ายจะเล็กมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันเนี้ย
เออ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนนี้เขาก็นั่งกินข้าวอยู่
ใช่กินข้าวอยู่มือนี่กินข้าวแต่มือนี้ไม่มีข้าว
แล้วมือนี้เป็นมือที่
ก็
สังเกตเห็น
ก็สังเกตเห็นมือนี้
และมือเล็กๆที่อยู่นั้นคือมือแกเอง
อันนี้มือซ้ายของแก
อ๋อ
น่าจะแบบนี้
แกก็หยิบข้าวกิน
ใช่ แขนนี้ใหญ่นะ
คนอะไรมีสี่แขน
คือแชร์เป็นคนชอบถ่ายภาพ
ครับ
เออ
เราชอบเล่น กราฟิกของกล้องของ
อ่ะ
อ่า
แอปพลิเคชันมันจะมีช็อตแบบนี้ให้ได้เล่นด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
หรอ
เออ
ก๊อปแขนก๊อปขา
เออที่เป็น step มือเพื่อทำเป็นคอนเทนต์ถ่ายภาพให้ดูแบบขำๆ
อ๋อ เออ
เออ
เพราะว่าสังเกตเหมือนแขนเสื้อเป็นเสื้อเดียวกันนะ
เออแขนเดียวกัน
เออ
อืมเนี่ยแต่ชาวบ้านเนี่ยเขางงเขาบอกเฮ้ยมันทำไมมันโผล่มาแบบนี้อ่ะและคือถามว่าคุณพี่ท่านเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่กินข้าวเราจะเห็นอยู่นะคะกินข้าวอยู่ในงานศพค่ะคนในงานขนหัวลุกกันใหญ่เลยจับภาพคุยกันใหญ่เลยแล้วก็มองจ้องกันที่ภาพเนี่ยค่ะบอกเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นแขนของคุณเสริมนินม่วงหรือเปล่าก็เป็นศพของเขาเนี่ยแหละค่ะเขาอาจจะรู้ตัวแล้วก็มากินข้าวด้วยเขาบอกอย่างนี้เพราะอะไรคือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปชวนกันมาบอกอ่ะกินข้าวนะเหมือนคนที่ไปงานศพก็จะต้องไปเคาะโลงแล้วก็บอกช่วงเวลาใช่ไหมให้เขามากินข้าวอะไรแบบนี้นะคะคือคุณนิตยาพรหมขันเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงในภาพแบบเป็นอบตนงนุชติดใจดีเป็นเพื่อนของผู้ตายเองเขาก็มาร่วมงานศพนะเนี่ยแล้วก็จะมีการเผาศพก็มาร่วมด้วยตั้งวงกินข้าวก็กำลังตั้งหน้าตั้งตากินข้าวอยู่แต่ไปเอ่ยปากเรียกไงอย่างที่บอกไปอ่ะแล้วก็ติดภาพนี้ขึ้นมาเห็นมือที่สามโผล่มาข้างๆพากันขนลุกกันหมดเลยนะคะแล้วมือเนี่ยเขาบอกมันใหญ่มันเหมือนมือผู้ชายอ่ะคือตอนนี้ก็มีการขอเป็นแบบแอด ไอ ดี ไลน์กันแล้วเพื่อส่งภาพมาให้ดูปรากฏว่าทำยังไงก็เพิ่มเพื่อนกันไม่ได้ก็เลยคิดว่าเอ๊ จะเป็นไปได้ไหมว่าผู้ตายเขาคงไม่อยากให้ใครดูภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพากันใช้กล้องถ่ายภาพถ่ายมาจากหน้าจอแทนนี่ค่ะหน้าจอมือถืออ่ะอ่ะลองฟังดูนะคะ
พี่ๆแถวนี้แหละเขาบอกว่าให้ไปดูก็เลยไปดูก็เลยได้ภาพนี้แหละเนาะ
อืม อืม
ก็มีแขนนี่แหละก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
อืม
ก็เลยอยากอยากจะได้ภาพแบบชัดๆก็เลยเข้าไปในไลน์
อ่าฮะ
ขอ ไอ ดี สแกน ไอ ดี สแกน คิว อาร์ code เบอร์โทรก็แล้ว ก็เข้าไม่ได้
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้ว่า
อืม
ลุงแกไม่อยากให้รูปหรือว่าไม่อยากให้เห็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ที่เป็นแขนโผล่ออกมา เราเชื่อว่าเป็นอะไรครับ
น่าจะ น่าจะเป็นวิญญาณของแกเพราะว่าป้าคนที่กินข้าวอ่ะตอนที่แกกินอ่ะแกเรียกอยู่ว่ามากินข้าว
อืมชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนี้อะเนาะแล้วเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะค่ะไปถามญาติคนตายญาติคนตายก็บอกเมื่อสี่กุมภาพันธ์น่ะมีเพื่อนสนิทของคนตายอะมาตั้งวงแล้วกินเหล้าด้วยกันก็ เอาพวกแบบเป็นไข่ดักปลาของผู้ตายไปอ่ะสุดท้ายต้องรีบเอามาคืนถามว่าเอามาคืนเพราะอะไรเพราะว่าคนในครอบครัวนอนไม่หลับกันทั้งคืนเลยทีนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันแบบนี้ว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าคนตายเนี่ยไปขอของคืนคือถ้าชาวบ้านพูดแบบนี้คล้ายๆกับวิญญาณเขายังแบบเหมือนยังยึดติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นห่วงยังยึดติดยังอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะจัดพิธีศพตามศาสนาพุทธนะก็คงจะผงเผาแล้วก็ให้ไปเกิดในภพไปภูมิที่ดีอะค่ะ
อืมคือถ้าเชื่อว่าเป็นผีก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม
ครับ
คือถ้าเกิดความกลัวกลัวที่จะทำไม่ดีอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ถูกไหมอุ้ยผีมาหลอกฉันจะต้องทำดีละอะไร
อืม อ่า ใช่
อา
เงี้ยเป็นประโยชน์
เออ
ใช่
หรือกลัวแล้วก็ไปทำบุญให้เขาแล้วก็จบเรื่องจบราวไปอันเนี้ยถือว่าถึงต่อให้เขาเป็นผีหรือภาพถ่ายติดวิญญาณมันก็มีประโยชน์
อืม
ครับ
อืม
เนาะแต่ว่าในเทคนิคทางการภาพมันก็มีได้เหมือนกัน
มี
อาจจะไม่ได้จงใจอ่ะอาจจะต่อช็อตไวๆมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวนี้แอปก็เยอะด้วยนะ
เออ
อืม
มันจะทำได้หมด ภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอยังทำได้เลย วันก่อนเห็นลุงตู่เต้น cover เกาหลีอยู่เลย
ก็ต่อช็อตแบบนี้เหมือนกัน
เออมันเนียนนะเดี๋ยว
เออ
ค่ะ
นี้อะ
ลองถ่ายดูสิเราก็ยังเคยเป็นแบบเหมือนคนสองหัวเออเป็นเราสองคนเหมือนแฟนเออโอ้ย
อืม ลิ้นสองแฉกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนั้นมันดูคบไม่ได้แล้วป่ะ